สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็นคลิปที่มาแนะนำการใช้สีและตัวเลข เพื่อปรับเสริม เรื่องของความรักคู่ครอง สำหรับคนที่เกิดเดือนสี่และเดือนสิบสองของปีขาล หรือปีจอนะครับ การใช้สีก็คือเราจะใช้ เกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์เสื้อผ้าหน้าผม นะครับ ส่วนตัวเลขเราก็จะใช้เกี่ยวกับเลขโทรศัพท์ แล้วก็ เลขทะเบียนรถ คนที่เกิด ปีขาลปีจอนะฮะ บริวารก็คือปีเกิดเขาจะอยู่ที่ภูมิของดาวพระอังคารนะครับ ส่วน คนที่เกิดเดือนสี่ และเดือนสิบสอง ตัวตนของเจ้าชะตาจะอยู่ที่ดาวพุธนะฮะ ตนุ มีพระคาถาอายุกรรมะ กำกับอยู่ ก็หมายถึงว่าเจ้าชะตา จะเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลา นะฮะ ชอบทำงาน แต่งานที่ทำไม่ใช่งานที่ออกแรง นะฮะ จะเป็นงานเกี่ยวกับการใช้ความคิด ใช้คำพูด งานเกี่ยวกับการออนไลน์นะฮะ อันนี้เป็นงานในลักษณะของดาวพุธ พวกขายตรงก็อยู่ที่ดาวพุธนี่เหมือนกันนะฮะ พวกขายออนไลน์ พวกที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้คำพูด ก็อยู่ที่ดาวพุธนี้นะฮะ ส่วนพระคาถาที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักคู่ครองจะอยู่ที่ภูมิของดาวจันทร์ และมีพระคาถากาลกินีและปัญญากำกับอยู่ ก็แสดงว่าชีวิตคู่ของคนที่เกิดเดือนสี่หรือเดือนสิบสอง จะมี วิถีชีวิตคู่ที่ผิดปกติ นะฮะ เพราะว่ากาลกินีแปลว่าความไม่สมบูรณ์แบบ บาปอกุศล นะฮะ ปัตตนิ กลุ่มกาลกินีส่วนมากจะ เจอคนที่ มีลูกมีเมียมาแล้ว คนที่ เจ้าชู้ นะฮะ หรือจะเจอ ในที่อโคจร นะฮะ ก็หมายความว่า ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เนี่ยจะเจอคู่ แบบรวดเร็วทันใจ นะครับ นี่คือลักษณะของความหมายของพระคาถากาลี หรือกาลกินี ส่วน วิธีคิดของ คนที่จะเข้ามาหาเราของแฟนเรา หรือเนื้อคู่เราเนี่ยค่อนข้างจะผิดปกติ นะฮะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะฮะ แล้วก็ บางครั้ง ก็จะเป็นคนที่ใจดำ ตัดอะไรก็ตัดขาดได้ นะฮะแต่บางคนก็เล้าหรือนะฮะ ตามวิสัยของดาวจันทร์และเติมความหมายของกาลกินีเข้าไปนะครับ วิธี ที่เราจะคอยตามดวงชะตานะครับ ก็ พยายาม ไป ดู คบหากับคนที่ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะฮะก็คือเป็นกาลีมาแล้วนะถึงจะโอเคที่สุด ก็ยังดีกว่าที่จะเจอคนที่จิตใจไม่ดี หรือคนที่พิกลพิการหรือคนที่ แย่ๆตามความหมายของพระคาถากาลีนะครับ การปรับเสริมดวงชะตาเราก็ต้องยึดหลักว่าจะใช้ สีอะไรของดาวอะไรที่จะทำให้ดาวจันทร์ นั้นดีขึ้น อันดับแรกนะฮะเราใช้สีเขียว คู่กับสีเทานะฮะสีเขียวก็คือดาวพุธตรงนี้นะครับซึ่งเป็นตัวตนของเราใช้คู่กับสีเทานะฮะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าสีเทาของดาวพระราหูจะทำให้ ดาวจันทร์ซึ่งหมายถึงคู่ครองของเราความรักของเราตรงนี้ให้กลายเป็นสีก็คือเปลี่ยนจากกาลีแล้วก็จะทำให้กลายเป็นสีนะฮะก็คือจะให้เขาดีขึ้น นะครับ แล้วก็ดาวพุธนะฮะ เป็นดาวที่เขาเรียกว่าเป็นดาวเดชหรือดาวคม ดาวจันทร์ เมื่อเราใช้สีเขียวดาวพุธนะฮะดาวจันทร์จะกลายเป็นพระคาถามนตรี นะกาลีตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นมนตรี ก็จะทำให้เขาดีขึ้นเช่นเดียวกัน จากคนที่ไม่เคยดูแลเอาใจใส่เราเลยก็จะหันมาดูแลเอาใจใส่นะครับ จากคนที่ไม่ค่อยจะดีนัก ดาวพระราหู สีเทาเลขแปดตัวนี้ก็จะทำให้กลายเป็นคนดีขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็ช่วยใน ระดับหนึ่งนะครับ ในแบบที่สองนะฮะเราใช้สีเขียวดาวพุธ คู่กับสีของดาวพฤหัส นะ แล้วก็อาจจะใช้สีฟ้าสีน้ำเงินของดาวศุกร์ เข้ามาร่วมด้วยนะครับ สีเขียวดาวพุธตรงนี้นะฮะดาวพฤหัสตรงนี้นะฮะดาวพฤหัสจะทำให้ดาวจันทร์ตัวนี้เป็นมูละ ก็คือจากกาลกินี ให้กลายเป็นมูละ ก็ทำให้ความรักของเรามั่นคงยิ่งขึ้นนะครับส่วนดาวศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงิน จะทำให้ตัวนี้เป็นเดช เดชก็หมายถึงว่าทำให้ กาลีตัวเนี้ยกลายเป็นเดชสมบัติ คู่นี้เขาเรียกเป็นดาวคู่สมบัติกันนะฮะ ดาวศุกร์กับดาวจันทร์ ก็ดีขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปเลือกใช้ดูนะฮะ เสื้อผ้าหน้าผมนะฮะอย่างเช่นทรงผมสีผม นะฮะ เราก็ใช้สีเขียวดาวพุธ เสื้อสีเทา นะฮะ ก็จะส่งเสริมให้เรื่องของ คู่ครองความรักเราดีขึ้น นะฮะ อันนี้เป็นสีเขียวคู่กับสีน้ำตาล ของดาวพฤหัสนะฮะ อันนี้สีเขียวกับสีน้ำเงินนะฮะเป็นสีผม นะฮะก็ เป็นแนวทางที่เราจะเลือก ใช้ในการทำสีผมนะครับ กระเป๋า เล็บมือเล็บเท้า รองเท้า ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน อย่างรูปนี้นะสีส้มสีแสดของดาวพฤหัส ใช้กับสีฟ้าสีน้ำเงินของดาวศุกร์ ถ้าเรา ใช้รองเท้าสีเขียว นะฮะก็ครบสามสีไตรพยุหะ นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋า เป็นของดาวพุธสีเขียวนะฮะ แล้วด้านใน เป็นสีเหลืองทองนะฮะ ก็เป็นสีของดาวพฤหัส ส่วนเล็บนะฮะก็เป็นเล็บสีเทาของดาวพระราหู เล็บสีฟ้าสีน้ำเงินของดาวศุกร์นะฮะ สามารถ ใช้สีพวกนี้ผสมกันได้นะครับ พวกหินสีลูกปัด ที่เราจะมาใช้เสริมดวงก็เช่นเดียวกันนะฮะก็เลือกใช้สีตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ เรา จะเลือกสีเหลืองสีดาวพฤหัสเม็ดหนึ่ง หรือสีหนึ่งสีฟ้าสีน้ำเงินของดาวศุกร์สีหนึ่งแล้วก็สีเขียว ของดาวพุธ ร้อยมาเป็น สร้อยข้อมือก็ได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะฮะก็ แนะนำให้ใช้นะฮะเลขสี่ของดาวพุธ เลขห้าของดาวพฤหัส แล้วก็เลขหกของดาวศุกร์ นะฮะใช้แค่สามชุดนี้นะฮะ เพื่อส่งเสริมให้ดาวจันทร์ดีขึ้นมีพลังขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม คนที่เกิด ปีขาลจอเดือนสี่หรือเดือนสิบสอง ก็ต้องทำใจในเรื่องของ ความรักคู่ครองนะฮะ ตั้งแต่ เห็นดวงชะตาส่วนมากคนที่เกิดเดือนสี่เดือนสิบสองของปีขาลปีจอนี้เรื่องความรักคู่ครองจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ อาจจะมีแฟนเยอะผ่านชีวิตรักมาเยอะแต่เรื่องการครองเรือนจะ ไม่ดีนะครับ ทางที่ดีนะฮะก็ ตัดใจอย่ามีคู่จะดีที่สุดนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะส่วนคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของ การ แนะนำ สำหรับคนที่เกิด เดือนห้าปีขาปีจอ ว่าจะใช้สีอะไรดี นะใช้ตัวเลขแบบไหนดี เพื่อให้เรื่องของความรักคู่ครอง ดีขึ้น นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ